อีตอนจะมาเทศเนี่ยตั้งท่าไว้ตั้งเมื่อวานเอ้ย เดี๋ยวจะเทศเรื่องนี้ดีกว่าเว้ย อะไรวะ อัตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโลสิยามา อัตหิสุทันเตนะ นาถังละพันติทุลพังไอ้นี่ก็ตั้งแต่เดินมาก็ยังคิดว่าจะเทศเรื่องนี้ พอนั่งปั๊บก็จะเทศเรื่องนี้ พอจะพูดหายไปไหนก็ไม่รู้ หายไปเลยตัดไปเลย อิมาหังภควา นี่เรื่องของพระท่านนะไอ้จริงหรือไม่จริงมันก็จริงเสร็จแล้ว เราไม่ได้พูดเพื่อจะโอ้อวดพวกเธอหรอกนะเป็นเรื่องจริงตั้งท่ามาแล้วจริงๆแค่อาปากจะ อัตตาหิก็ยังนึกไม่ออกเลยอิมาหังมาซะก่อน ก็ไปคนละเรื่องไปแล้ว นั้นความดีของเธอก็ดี มันมีผลใหญ่เพราะว่าเราตั้งใจดีกัน พระท่านเมตตาส่งข้อช่วยเหลือแนะนำ ก็จะเป็นบุญของเรา แต่ฟังฉันเคยก็คงไม่ตรงเหตุตรงผล ตรงเรื่องที่ควรจะฟัง เราสาวกใช่ไหมล่ะ เราไม่มีสัพพัญญุตญาณนี่นะ ก็คำตอบก็อยู่ที่เธอได้ฟังเทศนั่นแหละ อะไรคือเหตุผลมันจะเป็นแบบนี้ ทุกคนนะ ไม่ว่าใคร ไม่ว่าไม่ได้เว้นใครเป็นใคร เธอจะอยากทำแต่เธอก็ไม่ได้ทำ เธออยากจะทำอย่างเขาเธอก็ทำไม่ได้ เธอไปแล้วเธอก็ไม่เข้าใจ ทั้งหมดมันอยู่ที่ว่า ความชั่วของเธอยังละไม่ขาดมาเท่านี้ ไม่มีเรื่องอะไรหรอกนะ มันสำคัญที่นี่ ไอ้กิจการงานทุกคนมันก็อยู่ในแวดวงของส่วนใหญ่ เขาก็ไม่หลีกเลี่ยงก็มี ส่วนที่ต้องเผชิญกับการเอาชีวิตของคนอื่นมาเป็น สินค้าเพื่อการประกอบอาชีพเขาก็มี แต่นั้นมันไม่ได้ตัดรอนความดีของเขาในวันข้างหน้าหรอก ถูกไหมล่ะไม่ตัดรอนหรอก ขอให้เข้าใจว่า ไอ้ที่มันทำ เราไม่ได้ตั้งใจอยากจะ ทำลายความสุขของสัตว์ทั้งหลาย แต่มันเป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขากินแบบนี้ คนส่วนใหญ่เขาก็ชอบทำสิ่งนี้เอามาขายเรา เราก็เพียงแต่ว่าทำให้มันเป็นประโยชน์ ในสิ่งที่มันตายแล้วให้มันเกิดประโยชน์ ในที่ใดที่หนึ่งไป คือถ้าคิดเป็นมันก็ ใจมันก็ไม่เกาะในเรื่องของเจตนา แต่ถ้าไม่คิดหมายความว่าเราไม่ได้ตั้งใจละชั่ว มันก็คิดไม่ออก คนเราเราตั้งใจละความชั่วมันต้องคิดเป็น เหมือนอย่างที่หลวงพ่อเคยตอบปัญหา คนก็ถามว่าดิฉันเนี่ยขายเสื้อผ้า บางทีมันก็ต้องขายราคาแพงกว่าที่ซื้อมา อย่างเงี้ยถ้าพูดไม่จริงตามนั้นไม่ถือว่าลูกโกหกหรือ เห็นไหมล่ะ ท่านก็บอกว่าเอาเองก็อย่าไปบอกราคาซื้อเองซื้อมา20 บาท เองขายตัวละ100 บาทเองก็บอกคนขายว่าฉันซื้อเนี่ยราคามันแพงฉันซื้อมาตั้ง85 บาทแล้วเอากำไร15 บาทเท่านั้นแหละ ไอ้นี้โกหกชัด แต่ถ้าคนตั้งใจละความชั่วจริงๆเขาต้องหาวิธีได้ว่าเฮ้ยเราก็บอกเขาแค่ซื้อมาแพงเฉยๆราคาเท่าไหร่ก็อย่าบอกเขาสิ ซื้อมาแพงจ้า จะได้ต้องขายราคาเนี้ย แต่มันสวยนะเนื้อผ้าก็ดีนะสไตล์นี้ก็น่าชื่นใจชอบใจก็พูดไปเถอะ เดี๋ยวเขาก็ซื้อเห็นไหมล่ะมันไม่ได้แตกต่างอะไรมากนักมาอยู่ที่ว่าเธอตั้งใจละความชั่วจริงไหม ถ้าละจริงเธอจะฉลาดเลย คิดได้ หาอุบายทำเธอได้หาถ้อยคำที่มันไม่เป็นโทษต่อการละเมิดศีลเธอได้ มันได้ทุกคนนะไม่ต้องมีใครมาสอนหรอก สมัยที่ฉันยังไม่ได้บวชเนี่ย ตอนนั้นยังเป็นหนุ่มก็เรียกว่า หนุ่มใหม่ๆเลยละ20 กว่าๆนี่แหละ พอได้ยินสิ่งที่หลวงพ่อท่านสอนมาก็เริ่มละอายใจว่าเอ๊ะคนอื่นเขาทำได้ไอ้เราทำไม่ได้เนี่ยมันน่าอายเขาว่า เขาก็มีมือเหมือนกันมีตีนเหมือนเราอีกแค่รักษาศีลห้าแค่นี้เขาทำกันได้เราเสือกทำไม่ได้ อายเขาว่ารู้สึกมันอายใจ ก็เลยตั้งใจว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไปลูกจะรักษาศีลสักข้อเดียวเถอะนะเอาข้อเดียวไม่เอามากเอาปาณาติบาตนี่แหละ ข้ออื่นยังไม่อยากคิดมันเกินกำลังเราเชื่อว่า ขืนเราแบ่งกำลังใจไปหลายๆข้อเดี๋ยวมันบั่นทอน ความมุ่งมานะของเราเสียเลยเอาข้อเดียว ข้อเดียวแล้วก็ตั้งใจเอาจริงเอาจังเลยนี่ว่าไม่ยอมเลิกเด็ดขาดไม่แตะไม่ต้องไม่ทำ เจอมันเมื่อไหร่ก็แผ่เมตตาสงสารมันเห็นมันเป็นชีวิตของเหมือนเราเลยแล้วก็คิดในใจของเราไป3 เดือนน่ะเต็มน่ะกว่าเราจะเริ่มที่จะอยู่เหนือความคิดฟุ้งซ่าน ที่สมัยก่อนเราจะไม่สามารถที่จะ คิดและให้ใจสบายได้ พอพ้น3 เดือนไปแล้วไอ้ข้ออื่นๆมันก็เลยเป็นของง่าย อชินนาทานกาเมเนี่ยไม่ได้คิดทำอยู่แล้ว มุสาก็มี แต่ว่าเราเริ่มฉลาดแล้ว หรือว่าเราพูดอะไรพูดไม่จริงก็ใช่แต่เราพูดด้วยเจตนาอะไรเราก็ไม่กลัวผิด ถึงเวลาข้อสุรา มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะสมัยนั้นฉันมันอยู่ในแวดวงดงพวก นักเล่นดนตรีด้วยกันเด็กๆด้วยกันนะรุ่นอย่างเงี้ย เอาสนุกอะไม่ได้ไปเล่นเป็นอาชีพหรอก ไปสนุกกันไป ไอ้สนุกกันไปไอ้เราก็เป็นหัวหน้าทีมเขาซะด้วยไม่ใช่ลูกน้อง ตัวโจกเลยว่างั้น เขียนโน้ตเองเรียบเรียงเสียงประสานเองแต่งเองเล่นเอง สอนมันเองทุกอย่างหมดอะ อย่างนี้ ทั้งดนตรีที่เป็นของ เรียกดนตรีเทศที่ฝรั่งนะ แล้วก็ดนตรีทางไทยทั้งหมดฉันเอาหมดอะ เครื่องดนตรีชิ้นไหนไม่เป็นไม่มีฉันเป็นทุกชิ้น อย่างนั้นนะ คราวนี้ไอ้เพื่อนมันก็เป็นพวกวัยรุ่นมันก็จะเลิกจากการเล่นดนตรีแล้วเนี่ย มันก็จะ ธรรมดาของมันก็กินเหล้า หลักๆเลยนะเลิกเล่นเฮ้ย ไปบ้านครูกันไปกินเหล้ากันดีกว่าว่ามันก็จับกลุ่มกินเหล้ากัน พอมันกินเหล้ากันแล้วเรานั่งอยู่ด้วย เราจะทำยังไง เรารักษาศีลแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ จะปฏิเสธมัน เดี๋ยวเราพูดอะไรแล้วมันไม่เชื่อเรา ก็ต้องนั่งอยู่กับมัน มีอยู่คราวหนึ่ง มันเป็นงานสำคัญของญาติซะด้วย ลูกพี่ลูกน้องกันนะก็แต่งงาน เขาก็ไปกันทั้งกันนะก็ไปเล่นดนตรีไปช่วยงานก็ได้เล่นดนตรีกันสนุกสนานไปพอเสร็จสรรพก็นั่งกงเหล้ากันกินกัน พี่เขยที่ลูกพี่ลูกน้องเขาก็บอกนี่กินหน่อยหน้า เอานิดเถอะหน้า ไม่เห็นกินที่ไหนเลยเอาที่นี่สักครั้งเถอะว่าเป็นมงคลเนี่ยมันบอกว่ากินเหล้าเป็นมงคลว่าอย่างนั้น ไอ้นี่เราจะปฏิเสธเดี๋ยวก็จะเสียกำลังใจเขา ฉันก็เม้นปากสนิทเลยแล้วก็ปิดแวะยกมือก็ป้องไว้หน่อย แล้วก็ค่อยๆวาง พอก็ กินแล้วไงเรื่องไงดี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 ฉันก็เล่นลงล่อง อ้าวนี่นี่กินกันหน่อย ก็เล่ากันไปสักพักหนึ่ง มึงกินเหล้ากูกินกลับมึงกินเหล้ากูกินกลับ อร่อย มันเริ่มเมากูก็เมามั่ง ต่างคนต่างเมา แล้วก็แกล้งเมาเสด็จเหมือนกัน ไอ้นี่ก็คือเราต้องมีปัญญาคิดหาทางออกของเรา เพราะถ้าเราตั้งใจที่จะละจริงๆมันคิดได้ ลีลาเรานะ เราก็ต้องฉลาดที่จะเอาตัวรอดไม่ยอมผิดศีลไม่ยอมยุยงส่งเสริมไม่ยินดีกับเขานะ แต่เรามาอยู่ในสังคมที่ มันไม่สามารถออกมาจากตรงนั้นได้ในเวลานั้นเราก็ต้องรู้จักปรับ อย่าให้โลกมันช้ำคืออย่าไปช้ำกับเขา อย่าให้ความดีของเราเสียคือธรรมของเรา เป็นอย่างนี้หลายงานหลายครั้งหลายครา มีคราหนึ่ง เขา ไม่ได้งานนี้ไม่ได้ก็คิดเอาก็ต้องแกล้งเมา พอแกล้งเมาฉันก็ขอตัวออกไปห้องน้ำเสร็จสับเดินไปหัวสะพานนอนคว่ำหน้ามันซะอย่างนั้นแหละ เมาจัด คนเมาจัดใช่ไหมล่ะนอนคว่ำหน้า เอ๊ะ อันนี้ไอ้หลานมันเดินมาเห็นฉันเข้าเขาบอกเขาละ น้าเป็นอะไรเป็นอะไรบอกน้าเมาไม่ไหวแล้ว ให้เพื่อนไปส่งข้ามบ้านหน่อยข้ามฝั่งหน่อยว่าจะกลับบ้านแล้วเมา หนักเกินไปดื่มเยอะไปหน่อยวะ เอาไว้ ไอ้เพื่อนก็เห็นเราโหไม่เคยมันเมาขนาดนี้ วันนี้พวกมันดีใจมากเลยว่า หัวหน้าเมา แม่ลูกน้องดีใจ มันก็พายเรือไปส่ง ไอ้ตอนมาประคองตัวเราจะลงเรือเราก็เหยียบค่ำๆทำให้มันเอียงๆน้ำจะเข้าเรือมันยังไงจะเรือจะล่ม มันก็ลังซ้ายลังขวาลังซ้ายลังขวาประคองกันไปแล้วก็ โซซัดโซเซไป <coughs> พอมันพายขึ้น บ้าน พายเรือข้ามฟากไปถึงบ้านนะ แล้วก็เดินโตเตพอถึงตุ่มน้ำคว้าน้ำลาดตัวเลย มึงกลับไปกูจะอาบน้ำเดี๋ยวกูอาบน้ำนอนแล้วมึงไป มันก็ห่วงว่า ไอ้เราจะเมาจริงแล้วไม่จริงนะ มันก็คงมีความเคลือบแคลงอยู่ในใจเล็กๆใช่ไหมล่ะเฮ้ยมันเมาจริงแล้วไม่จริงวะ มันยังไม่ไปแล้วก็ละครมันยังไม่จบ ซัดเลย ขันน้ำตักน้ำเสร็จตุ่มลาดตั้งแต่หัวยันตีนเสื้อนะไม่ถอดแล้วใส่ลาดอะไรอย่างเงี้ยแหละ กูอาบน้ำแล้วมึงไปเถอะ เดี๋ยวกูขึ้นบ้านแล้วมึงไปกินต่อมึงไป พอเห็นเราเริ่มล้างอาบน้ำอาบท่ามันก็ค่อยชั่วแล้วมันก็ลงเรือกลับ คนสำคัญของชีวิตฉันเลยคุณแม่เนี่ยมันเด็กกันในตีสองแล้วมาละเธอก็ไม่หลับหรอก ทั้งๆในบ้านป้านั่นแหละตรงกันข้ามเป็นห่วง เห็นฉันท่านั้นเธอคิดว่าแม่ฉันจะคิดอะไรนะ ลูกฉัน เสียซะแล้ว อุตส่าห์อบรมสั่งสอนมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะ แต่กินเหล้านะลูกเมายาไม่เอานะ บอกไม่กินไม่กินครับไม่กินครับ ไอ้นี่เมาแปลเลย <laughs> พอมันไปพ้นขีดสายตาแล้วมันไม่เห็นเราแล้วแล้วก็ตัวตรงเลยแม่หนูไม่ได้กินเหล้า หนูไม่ได้กินเหล้ามานะ หนูแกล้งมัน เดี๋ยวกลับมาไม่ได้ คุณแม่ไม่เชื่อฉัน 100% หรอก แต่เห็นว่าท่าทางปกติก็เลยวางใจหน่อย พอฉันเรียบร้อยเอาเข้าไปนอนเสร็จสับฉันก็ไม่รู้ตัวเราวันหลังก็บอกว่าแม่แอบไปดมปากลูก มีกินเหล้าหรือเปล่า คืออย่างเนี้ยยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้าเราตั้งใจจริงแล้วก็ หนทางออกมันมี ทุกคนคิดได้ มันไม่ใช่เราจะโง่นะ ความฉลาดเราจะเกิดขึ้นทันทีว่าทางหลีกเลี่ยงมีไม่กินไม่ฆ่าไม่ทำทุกอย่างเราจะละได้ทั้ง5ประการได้อย่างสบายใจ ต่อให้เราจะอยู่ในสังคมใดๆก็ตามก็บีบคั้นเราให้ละความไปทำลายความชั่วก็ไม่มีทางสำเร็จ อันนี้คือกำลังใจที่เราจะทำความดีกันแบบนี้นะมันต้องอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจเอาความดีจริงๆมันไม่มีทางแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่เป็นไร อะไรก็ไม่เป็นไรคิดหาทางไม่ออกก็ยอมมัน เกรงใจมัน กลัวมันว่าถูกไหมล่ะกลัวเขาว่ากลัวเขาจะไม่รักกลัวเขาจะไม่เห็นเราเป็นมิตร ก็ต้องเอานิดเอาหน่อยก็ว่ากันไปไอ้นี่คือเราไม่ได้ตั้งใจจริง มันจึงหาทางออกไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกขอให้ตั้งใจทำของเราเถอะ เรื่องสำคัญมันอยู่ที่ความตั้งใจของเธอ กล่าวถ้อยคำอะไรกับพระพุทธเจ้าเธอต้องถือเป็นสัจจะ สัจจะบารมีเนี่ย มันไม่มีไม่ได้มันไม่สำเร็จนะ ในบารมีทั้ง10ประการตัวที่จะเด็ดขาดจริงๆคือสัจจะ คำไหนคำนั้น อันนี้สำคัญ เธอจะอ่อนแอ มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่เธอต้องรู้ว่าความอ่อนแอของเธอคือภัยมหันต์ ภัยที่จะเกิดขึ้นกับเธอตามมานะ มันเป็นโทษมหันต์ของเธอมากเธอจะไม่มีวันได้ผุดได้เกิดมาเป็นผู้ที่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแน่นอกจากผุดเกิดในดินแดน ที่มีแต่อบายภูมิ แล้วก็กลับมาเป็นมนุษย์ก็ทุกขเวทนาไปเรื่อยๆจมอยู่ในภาพความฝันฝันนั้นไม่มีวันตื่น ฝันเรื่องนั้นเดี๋ยวฝันเรื่องนี้ฝันเรื่องนี้กับโผล่เรื่องนู้นอย่างเธอนอนฝันกันใช่ไหมล่ะต้องหลายๆเรื่องพอเธอจะตื่นนะถ้าเธอไม่ตื่นเธอก็ฝันเรื่อยไป เหมือนคนที่เป็นเจ้าหญิงนิทราเจ้าชายนิทราอย่างนี้ก็ฝันไปเถอะ ไม่มีวันได้หลับได้ตื่น อุปมาข้อนี้ฉันใดนะ มันน่ากลัว ทำอะไรต้องเข้มแข็งคำไหนคำนั้น สัจจะนะ เราไม่ได้เอ่ยสัจจะถ้อยคำกับคนเลว ว่าคำไหนคำนั้น แต่เรากล่าวถ้อยคำวาจาเป็นสัจจะกับคนดี เพื่อให้เรานั้นได้ถึงความดีเหมือนอย่างท่าน อันนี้เป็นสัจจะที่คนกล่าว ไม่ใช่ไปเป็นสัจจะกับคนเลวไปรับปากกับคนชั่วไปรับปากกับคนโลภคนโกรธคนมักหลงไอ้อย่างนี้เราจะไปถือสัจจะ ไม่ใช่ว่าสัจจะมันใช้เรื่อยเปื่อยไม่ได้ มันต้องคิดว่าเราเอ่ยถ้อยคำหมายความว่าเราต้องการพ้น เราต้องการดี ไม่ใช่ รับคำมันมาเพื่อเป็นทาสมันต่อไป เดี๋ยวข้าทำให้ พอถึงเวลาแล้วอ้าวมึงไม่ทำแล้วกูบอกมึงเองบอกเองจะทำให้นี่ว่าเรานะเราต้องถือสัจจะไอ้อย่างนี้แล้วถ้าเขาให้เราไปทำความชั่ว เธอไม่ ตกนรกหรือ เนี่ยครับคำว่าสัจจะบารมีคือความตั้งใจใน การทำความดีเป็นหลักนะ ไม่ใช่ไปทำความชั่ว คนบางคนก็มีมากเข้มแข็งบางคนก็อ่อนแอต่อการใช้สัจจะวาจาถึงเวลาเธอก็ กราบขอเข้ามาพลาดไปแล้วเจ้าค่ะ ผิดอีกแล้วเจ้าค่ะ เผลอไปอีกแล้วพระพุทธเจ้าค่ะอย่างนี้นะ เอาไม่เป็นไร มันค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่าเราไม่ตั้งใจทำตั้งใจดีมันพลาดเราก็ขอเข้ามาทำใหม่ ตั้งใหม่นะอ้าววันนี้พลาดทำใหม่ขอเข้ามาไม่เป็นไร ดีกว่าเราไม่ได้ตั้งใจรักษาสัจจะเราเลย นานไปนานไปเดี๋ยวมันก็เข้มแข็งไปเอง มันไม่ใช่ใครมันจะเข้มแข็งทันทีทันใดหรอกนะ สัจจะบารมีมันมีตั้งบารมีต้น สัจจะอุปบารมีสัจจะปรมัตถบารมีเห็นไหมล่ะ มันมีตั้งสามกำลังใจนะ ที่เราต้องเอาเรื่องสัจจะมาพูดกันก็เพราะว่า ความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ในการปฏิบัติถ้าเราไม่ถือข้อนี้เธอไม่มีวัน เอาชนะใจเธอ ยาก โลกนี้กิเลสตัณหามันครอบงำ เราไม่มีอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจับเป็นหลักไว้บ้างเลยนะเดี๋ยวมันก็พัดเราไป เป๋ไปนู่นเดี๋ยวเป๋ไปนี่ เวลาของเธอกว่าเธอจะมาที่นี่ฉันเชื่อว่ามันต้องกลั่นกรองมากเหลือเกิน ที่นี่อาจจะไม่ได้ไกลมากสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนก็ไกลมาก ที่อาจจะไม่ได้ไกลมากสำหรับบางคนแต่ว่าการงานที่เธอต้องทำอยู่มันก็เป็นอุปสรรคอยู่มาก ที่นี่อาจจะไม่ได้ไกลมากสำหรับบางคนแต่ว่าทรัพย์ที่จะมามันก็ยาก มันทุกคนมันมีปัญหา แต่ว่า ความตั้งใจที่เธอไม่ลดละที่จะมาอันนี้มันดี ดีแต่เธอก็ต้องรักษาสิ่งที่เธอเสียสละหรือว่าใช้กำลังใจสูงมาแล้วเอาให้มันคุ้ม ถ้ามันเท่าเดิมหรือว่ามันน้อยกว่าเดิมเนี่ยเรามาแล้วเราก็ปล่อยไปวันๆจบแล้วเราก็กลับ มาแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรดีขึ้นมาเลยแล้วก็กลับมาแล้วบางทีเราก็จะมัวแต่ติคนนั้นว่าคนนี้เห็นคนนั้นไม่ดีก็เอาคนนั้นมาพูดเอามาอะไรกันแน่กันแหน และที่เธอสละเวลามาขนาดนั้นน่ะเอามาเอานรกกันได้ยังไง อย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ต้องเตือนใจเรา สุขโตญาณโทโหหิใช่ไหมพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการให้พาหนะเป็นทานคือการให้ความสุข แต่เป็นการให้ความสุขของพระผู้มีอาพาธ เราไม่ได้ใช้รถเพื่อไปไหนมาไหนไปเที่ยวไปกิน ไปหาที่พักผ่อนไม่ได้ไปอย่างนั้นแล้วก็ไปกับพวกเธอนี่แหละ เจอไปไหนก็เราก็ไปกันไปทำความดีด้วยกันนะไปสร้างโบสถ์แล้วก็ไปด้วยกันไปสร้างพระแล้วก็ไปด้วยกัน ไปยกฉัตรแล้วก็ไปด้วยกันไปถวายกฐินแล้วก็ไปด้วยกันก็คงจะมีเรื่องแค่นี้ที่ไป แล้วจะไปไหนล่ะ แค่ความสำคัญที่ใช้มันนะ มันก็ใช้ทิ้งเท่านี้แหละ นั้นการเงินการทองที่นี่ เราเปิดเผยเราไม่ได้มีเรื่องปิดบัง เราสามารถเห็นกันอยู่ชัดๆไม่ต้องมานั่งคิดอย่างคนเขา อย่างคนเขาก็คิดฟุ้งซ่านไป ก็ได้คนมันขาดเมตตาที่คิดอะไรก็ได้ เป็นของไม่แปลกนะ แต่คนเรามีเมตตาก็ต้องมีสติ คิดเป็น เรื่องสมัยก่อนที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ก็เหมือนกันก็มีคนโมเมโปเปไปเรื่องต่างๆนานากับเรื่องของท่านนั่นแหละ หาท่านไปอย่างนั้นเอาเงินไปใช้อย่างนี้เอาเงินไปซื้อรถคันนั้นเอาเงินไปไอ้นี่เยอะแยะมากมาย ข่าวลือกันเยอะ สุดท้ายก็ต้องมาพูดอธิบายให้ฟัง ไอ้อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกเขานะ แต่ที่นี่อธิบายหรือไม่อธิบายมันเป็นรูปธรรม มันจับต้องได้เราเห็นกันอยู่ได้ทุกคนสามารถตอบแทนเรากันได้ พูดอย่างเต็มปากเต็มคำถูกไหมล่ะฉันเป็นคนทำบุญ ฉันรู้เงินฉันไปที่ไหน ฉันเป็นคนทำบุญเงินฉันไปตกที่ไหนฉันรู้ ฉันทำแค่เนี้ย แต่ฉันสามารถสร้างพระใหญ่ๆได้ทั้งองค์ โบสถ์ได้ตั้งหนึ่งหลัง อย่างเงี้ย เราก็รู้อยู่แก่ใจเรา ใครจะมาคิดนอกเหนือจริงสิ่งนี้เราก็ตอบได้โดยไม่ต้องลังเลสงสัยใช่ไหมล่ะพูดได้เต็มปากเต็มคำไม่ต้องอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอะไรแล้วจะไม่พูดก็ได้ก็ปล่อยมันไป คนมันอยากจะตกนรกก็ปล่อยมันเถอะ นรกไม่ได้มีสำหรับคน ที่โง่ๆอยู่ข้างนอกที่ไหนถ้าเธออยากโง่ก็ตกนรกไปใครก็จะว่า รวมความแล้วก็ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าเดี๋ยวมันมีขึ้นมา คนที่มีความคิดขาดเมตตาก็จะพูดไปอีกต่างๆนานา แล้วก็จะบอกไว้ก่อนล่วงหน้าว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เขาตั้งใจ มันช่วงเวลาที่เขาเห็นว่ามันวิกฤต มันจำเป็น มันต้องมีเขาว่างั้นจริงๆเขาอยากให้ได้ตั้งทันตอนที่ฉันออกจากโรงพยาบาลเสียได้ซ้ำไป จะได้รับกลับ เอาว่าอย่างนั้นนะ เขาก็พยายามแล้วแต่มันก็ไม่ได้ก็ช่างมันไม่เป็นไร ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้มาคิดเป็นเรื่องเป็นภาระอะไรหรอกนะ ยกเรื่องนี้ให้ฟังเฉยๆว่า เราทำอะไรถ้าเรามีความตั้งใจตั้งสัจจะ เรามีความตั้งมั่นในความดีละความชั่วจริงๆจังๆไอ้เรื่องคิดทำอะไรเนี่ยไม่ต้องมีคนสอน มันคิดเองเป็น มันคิดสละเป็นมันคิดใช้เงินเป็น มันใช้กำลังใจเป็น แล้วก็รู้ว่าควรจะทำอะไรเสียด้วยไม่ต้องมีใครมาสั่งมาสอนเธอทุกคนหรอกนะ ขอให้การขึ้นต้นของเธอว่ามีศรัทธาแท้ มีจิตใจละความชั่วจริงๆเธอจะเห็นผลเลยว่าเธอเปลี่ยนไป ความคิดของเธอนี้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ความรู้ของเธอที่ไม่เคยรู้มาก่อนมันก็จะรู้ขึ้นมาในใจของเธอคิดง่ายขึ้นเข้าใจอะไรง่ายขึ้นทำอะไรก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเรายังละความชั่วไม่ขาดไม่มีทางเลย ต่อให้เขาอาจอธิบายขนาดไหนเธอก็ คิดตามเขาไม่ได้เชื่อก็ไม่เชื่อฟังก็ไม่ฟัง รวมความแล้วก็คุยกันแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเทรับประทานอาหารกันนะจ๊ะ